สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรยุคใหม่นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเก็บมะม่วงนะครับผมนี่นะครับ มะม่วงนี่ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผมนี่นะครับเขาก็เหลืองพอดีทานแล้วนะครับมีลูกสุกแล้วนะครับผมโน่นนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆเก็บมะม่วงตรงนี้นะครับผมเก็บไปขายนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เอาไว้ทานด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนครับ โอเคครับผมเราลงมือเก็บด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเก็บมะม่วงด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ อุ้ย <laughs> มันทะลุ เดี๋ยวนะ เก็บเก็บข้างล่างเก็บ มันทะลุนะครับ เดี๋ยวผมมัดก่อน เรามัดก่อน อย่าโยนนะ ครับ สู้ๆมาช่วยเก็บด้วยกันครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับผมเราก็เอามะม่วงลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผม ลูกเหลืองๆก็มีนะครับแล้วก็มีลูกไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะครับผม แล้วแต่ให้ลูกค้าจะเลือกนะครับผมนี่นะครับ ลูกใหญ่มากนะครับผมดูฝ่ามือนะครับ ว้าว นี่นะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อของเขานะครับผมแก้วขมิ้นนะครับ เป็นแก้วขมิ้นปากหม้อนะครับผมเนื้อสีเหลืองนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ไซส์อ่อนนะครับผม ก็ได้หนึ่งตะกร้านะครับผมนี่นะครับ เช้ามานะครับผมเราก็ขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับตังที่เราขายมะม่วงได้นะครับผม นี่ครับเราขายโลละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นตาชั่งเราครับ โอเคครับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผมปากหม้อนะครับสีเหลือง น่าอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ โอเคนี่นะครับผมก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสี่นะครับผมก็ <laughs> ขายมะม่วงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นสาม โลร้อยนะครับเพื่อนๆครับผมถุงละร้อยนะครับนี่นะครับ ก็ตกกิโลละสามสิบห้าบาทนะครับผมก็รวมประมาณอ่าสามโลนะครับก็จะเป็นสามโลร้อยนะครับลด ด้วยนะครับผมแล้วก็แถมด้วยนะครับผม ถุงนึงก็แถมประมาณ สองขีดสามขีดนะครับบางทีก็ห้าขีดเลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดู เงินที่เราขายได้ในวันนี้นะครับเพื่อนครับผมนี่นะครับ
Wow.
นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นหนึ่งพันนะครับผมแล้วก็พันสองนะครับแล้วก็ พันสามนะครับผม แล้วก็ เติมน้ำมันอีกห้าร้อยนะครับผมประมาณ พันแปดนะครับ พันแปดนะครับผมแล้วก็กินนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณพันหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับก็เหลือมะม่วงอยู่ห้าถุงนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไง เราก็จะขายให้หมดนะครับผมเหลืออยู่ห้าถุงนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะครับผมแล้วก็ขอให้สมหวังสุขสมหวัง ทุกเรื่องราวนะครับผมในความรักนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็มานั่งขายมะม่วงนะครับผมก็คือตั้งแต่ เก็บมะม่วงนะครับผมแล้วก็นำไปขายนะครับผมแล้วก็มาสรุปผลที่ได้นะครับผมว่าขายได้กี่บาทนะครับผมก็ได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมที่ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับผมที่มาอุดหนุนมะม่วงนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม